เล่นเกมอยู่ อันนี้สีอะไร
อุ๊ย อะไรวะ น่ากินว่ะ
อันนี้สีบลูอะ อยากกินนะ แปรงฟันแล้วอะ
อ้าว <laughs> อยากกินนะ แปรงฟันแล้ว
เดี๋ยวน้องกินฟันนะ
เดี๋ยวน้องกินฟันเหรอ
น่ากินของเจ้ นี่ของเจ้ กินไม่ได้ของเจ้
ทำไมกินไม่ได้ล่ะ อันนี้สีอะไร
อันนี้สีเขียว อันนี้ของเจ้
สีอะไร เอาใหม่
อันนี้สีแดง อันนี้สีคาร์ล
อ๋อ สตรอเบอรี่ใช่ไหม
สตรอเบอรี่
เดี๋ยวชิมก่อน อร่อยเปล่า
ได้กินไอสตรอเบอรี่
ไม่อร่อยอ่ะ
ไม่ใช่ อันนี้ อันนี้ หมดแล้ว เอ้า ไม่ใช่ ใช่ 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 ก็จริง เอ้ย ก็แกะ ไอ้กุ้งกินบลู อันนี้ อ่ะ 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 อ่ะ
กินไหม ให้ยายแกะบลูให้สิ
แกะ
แกะหน่อยค่ะยาย ไหนพูดสิ
ปูไปไหนนู่น
ไหนพูดดิ แกะหน่อยค่ะยาย
ปูไปไหน
ขอบคุณค่ะก่อน
กาคูกาคูขา กาคูขา กาคูขา
ขอบคุณค่ะยาย
ค่ะ ค่ะ จะร้องเพลงอยู่ กาคูขา ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยว ยาย ก็ขอบคุณค่ะแล้ว ถ้าขอบคุณค่ะให้กินได้ ห้ามเล่น
อยู่ อาเจ๊เปิดเพลงก่อน
เอาให้ยายทิ้งในถังขยะนี่
อ่ะ มันบอกไม่ได้ไว้
Inbox
บล็อก
Inside
เอ้า อะไร